โอ้ ล่อกัน2คันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น มะขามเปรี้ยวยักษ์นะ เจ้าของสวนบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยังอยู่กันที่เดิมนะฮะ วันนี้พามาอยู่กับทีมงานศิวิไลนะครับ จากชัยภูมินะฮะ รถขุดจากค่ายโกเบลโก้ทั้ง2คันเลยครับ เป็นรุ่น 6 แล้วก็รุ่น 10 นะฮะทุกคน 2 คัน 1 ค่ายครับ แหม่ลวงลึกนะ โคกหนองนาครับ เนี่ยนะฮะ สระรูปหัวใจครับ ดินเหนียวนะ เหนียวชุ่มน้ำนะฮะ ดินไม่ค่อยแข็งนะ Kobelco SK200 รุ่นที่ 10 ครับ ส่วนอีกคันนี่เป็นรุ่นที่ 6 นะฮะ แต่ว่าแรปลายสติกเกอร์นี่บอกว่าเป็น 8XM นะ มองไกลๆเผินๆนี่ก็นึกว่าเป็นรุ่น 8 นะครับ แต่ดูตูดดูบั้นท้ายแล้วนี่ไม่ใช่นะฮะทุกคน เป็นรุ่น 6 ครับ เป็นงานโยนดินนะครับ โยนดินออกจากบ่อนะฮะ รุ่น 10 นี่ ตักด้วยนะ ตัด slope ไปด้วยครับ อีกคันนึงก็ไปกองทำสันนะ ถามเจ้าของที่แล้วขุดอยู่ประมาณ 3 ไร่ครับ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะ แบ่งออกเป็น บ่อนี่จำนวน 2 บ่อนะครับ แล้วก็จะมี ทุ่งนานะ เป็นที่นาอีกนะ 3 แปลงนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะ ถ้าทำเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะ มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกรอบนึงนะ โอ้ เหนียวจัดครับ เหนียวจนเป็นขี้โคลนนะ ชอบบั้นท้ายฮะเอกลักษณ์ของโกเบโก้ครับ มีไฟนะ อยากลงไปอีกเหมือนกันนะแต่ว่า กลัวแนว slope ของเขาพังนะ <laughs> เอาชมกันตรงนี้แหละครับ สองคู่หูดูโอนะ ศรีวิไลนานากิจครับขอบคุณเสี่ยบาสครับผม ลึกอยู่เหมือนกันนะประมาณ 3-4 เมตรครับ ประมาณนั้นนะ SK 200 รุ่น 10 นะ 21 ตันฮะกับอีก 600 กิโลกรัมครับ อยู่ใกล้กันไปหรือเปล่าเนี่ย21 ตันครับกับอีก 600 กิโลกรัมนะฮะ ขุมพลังจากฮีโน่นะ 155 แรงม้านะครับที่ 2,000 รอบนะ ปั๊มก็เป็นของ KPM นะฮะ K5V ครับ ความไวเป็นของปีศาจอยู่แล้วแหละสำหรับโกเบนะฮะ ข้างล่างนี่ เริ่มมีน้ำแล้วนะ โอ้น้ำออกดีครับ นับลงไปประมาณ 2 เมตรนะฮะน้ำออกแล้วครับ แล้วก็ไหลลงข้างล่างนะ แต่ก็เสียดายนะครับเพราะว่าเป็นดินทั้งหมดเลยนะ เสียดายครับน่าจะมีหินปนหน่อยนึง น่าจะมีลูกรังอะนะ โอ้นะฮะเกี่ยวไปโดนตาน้ำครับ รวมด้วยช่วยกันนะฮะ อีกคันนี้เป็น โกเบโก้รุ่นที่ 6 รับลายเป็น 8XM ครับ อีกหนึ่งทีมงานคุณภาพนะฮะจากชัยภูมิครับ หน้างานวันนี้อยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะ พอดีเป็นคนรู้จักกันนะฮะ ได้ข่าวว่าทำโคกหนองนานะ ก็เลยแวะมาชมกันสักหน่อยครับ เอาเก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะครับ ชมบรรยากาศการทำงานไปเล่นขี้โคลนแล้วครับทีนี้ โอ้ ดูครับดูครับ นะต้องทำสโลปไปด้วยแล้วก็ จกขี้โคลนออกไปด้วยนะ มีแต่ดินล้วนๆครับไม่มีหินปนเลยนะ <laughs> ถ้าให้เดาแถวนี้ก็ น้ำน่าจะชุ่มดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแถวนี้นี่เขาทำบ่อกุ้งกันนะครับแล้วก็มี คลองชลประทานนะฮะ สามารถที่จะทำนาได้ปีละ 2-3 ครั้งนะ ก็จัดได้ว่าเป็น อีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ฮะ อย่างตลาดกาฬสินธุ์แถวบ้านตูมนะ เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะดีนะครับ ข้างล่างเป็นดินดานนะ ไม่มีหินปนเลยนะฮะ ดินสีเทาๆอะครับดินเทาๆเหลืองๆนะ โอ้เราจะแคะขี้ฟันที่ไหนแล้วเนี่ย มีหอนมีหอน เดี๋ยวผมจะพาขยับมุมนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ มุมไหนดูได้ก็ดูนะฮะ ดูไม่ได้ก็ตัดนะครับ แม่สวยสดงดงามครับทุกคน เป็นอีกหนึ่งค่ายนะฮะที่ได้รับความนิยมกันค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับประเทศไทยนะฮะ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าตลาดอีกหนึ่งค่ายเลยทีเดียวนะ สำหรับโกเบนะครับ โอ้โห เอาความลึกยังไม่ได้ฮะต้องล้วงลงไปอีกนะ ลึกอยู่พอสมควรนะครับ จากที่ผมยืนอยู่2คันนี้นะยืนอยู่ใกล้ๆ2คันนี้นะครับ เจอข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะ คือเจ้า Mark 10นี่ เสียงนี่ค่อนข้างที่จะเงียบนะ เสียงเงียบนะทุกคน แต่เจ้ารุ่น6นะฮะนู่นนะ200-6นะครับ 6D34 นะตัวนั้นนะกระหึ่มนะ เสียงกระหึ่มเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆดีกว่า เคยถ่ายมาอยู่หลายคันเหมือนกันนะสำหรับรุ่น6นะครับ แต่พอมาอยู่ใกล้ๆกันนะลองเปรียบเทียบกันแล้วนี่ จริงด้วยฮะ เจ้ามิตซูบิชินี่กระหึ่มกว่าเจ้าฮีโน่อีกนะ นี่ฮะ SK 200 รุ่นที่ 6 ครับ ขุมพลังมิตซูบิชินะฮะ 6D34 ครับ 145 แรงม้าที่ 2,000 รอบนะครับ 19.4 ตันฮะคันนี้ ช่วงล่างนี่ก็ น่าจะพอๆกันนะ หรือเปล่า แต่เจ้ารุ่น 10 นี้จะซีซาร์นะ แต่เจ้าคันนี้นี่เสียงกระหึ่มนะ ไม่มีเสียงซีซาร์นะฮะ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งข้อแตกต่างนะฮะที่เจอเลยนะ เจอหน้างานเลยนะ แต่ผมชอบนะ ชอบเสียงเจ้ารุ่น 6 มากเลยนะ มันสไตล์โคมัสัวครับ งานโยนดินนะ บรรยากาศตอนนี้ก็ 16 นาฬิกากว่าๆแล้วนะครับ เกินครึ่งมาแล้วล่ะนะ 45 แล้ว ไม่แน่ใจนะว่าทีมงานนี้เลิกกันที่ 17 นาฬิกาหรือเปล่านะ สวยกันทั้งคู่ครับ รุ่นใหม่ก็ต้องใช้อะไรเป็นธรรมดานะฮะ ส่วนรุ่นเก่านี่ก็กระหึ่มบอเลยครับ แหม ตัวนี้นี่บุ้งกี่ตามสเปคนะครับ คันนี้นี่ 0.8 นะฮะ 0.8 คิวบิกเมตรนะ ส่วนคันนี้นี่ 0.93 นะฮะ นั่นคือสเปคคร่าวๆที่ ผมไปอ่านมานะ ผิดพลาดกันใดขออภัยทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ คุณตาบุญส่งนะฮะ เจ้าของพื้นที่นะ แล้วก็เสี่ยบาสนะฮะ ทีมงานศิวิไลจากชัยภูมินะครับ รถสวยมากๆเลยทั้ง2คันครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะฮะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ